สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมก็มาพบกับคณิตศาสตร์ระดับประถมครั้งที่ 2 แล้วนะครับผม เห็นว่าเขียนเป็นป.6 ไม่ต้องตกใจนะครับผมเนื้อหานี้ก็จริงๆแล้วเหมาะสำหรับทั้งน้องๆระดับตั้งแต่ป.3 ป.4 ป.5 จนไปถึงป.6 กันเลยนะครับผมแต่ถ้าอยากนะครับให้ตัวเองมีความรู้แน่นขึ้นหน่อยนะครับก็นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับเพราะว่าโจทย์ในที่นี้นะครับมันก็จะเป็นโจทย์แนวประยุกต์นั่นเองนะครับผมที่จะนำทั้งเนื้อหานะครับระดับประถมทั้งหมดเลยเนาะนะครับเข้ามาทำโจทย์ในส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าส่วนไหนยังไม่เข้าใจเราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมกันนั่นเองนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับข้อแรกนะครับผมจะเห็นว่าเป็นการแก้สมการถูกไหมพี่รู้ได้ไงนะครับเพราะว่าเรามีตัวที่ไม่ทราบค่านั่นเองใช่ไหมแล้วโจทย์ก็ถามหาว่าตัวที่ไม่ทราบค่านะครับหรือว่าตัว x เราเนี่ยไปลบกับ2จะมีค่าอยู่เท่าใดใช่ไหมอันดับแรกนะครับเราก็ต้องหาก่อนเนาะว่าค่า x นะครับหรือว่าตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยเป็นอะไรเนาะ อันดับแรกนะครับเราก็มาลอกโจทย์กันก่อนเลย เพื่อที่นะครับจะเอาไว้ทดเนาะ นะครับเสร็จแล้วนะครับทีนี้จะเห็นว่า3เนี่ยมันคูณอยู่กับวงเล็บนะครับหรือว่า3เนี่ยเขียนติดกับวงเล็บทั้ง2ตัวเลยใช่ไหมตัวนี้มีความหมายว่าต้องเอา3เข้าไปคูณใช่ไหมครับก็จะกลายเป็น 3x นะครับลบกับ12อันนี้ก็6ลบกับ 3x ใช่ไหมครับทีนี้หลักการของการแก้สมการนะครับหรือว่าหาตัวไม่ทราบค่าเนี่ยเรานะครับจะต้องย้ายตัวที่เราไม่ทราบค่าเนี่ยไปไว้ฝั่งเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวไหนนะครับที่เราทราบค่าเราก็จะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองเนาะดังนั้นตรงนี้นะครับก็จะเหลือ 3x ตัวเดิมนะครับแล้วก็ย้ายจากลบ 3x ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งจากลบก็เลยกลายเป็นบวก 3x นั่นเองนะครับผม มีค่าเท่ากับ 6 ตัวเดิมนะครับจากบวก 2 ย้ายมาเป็นลบ 2 จากลบ 12 ย้ายไปเป็นบวก 12 นั่นเองนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ได้ 6x เท่ากับ 16 ใช่ไหมครับผมดังนั้น x เดียวนะครับมันคูณกันอยู่ก็ย้ายมาเป็นหารใช่ไหมก็ได้เป็น 16 หาร 6 เนาะ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนิดนึงครับก็จะได้เป็น 8 ส่วน 3 นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้แล้วว่า x ของเรานะครับผมคือ8ส่วน3ดังนั้นนะครับไปหาที่โจทย์ถามกันเถอะว่าโจทย์ถามอะไร x ลบ2ใช่ไหมครับดังนั้นก็มาหาค่าของ x ลบ2นะครับผมนั่นก็คือ8ส่วน3ลบกับ2นั่นเองทีนี้นะครับจะทำให้2เนี่ยลบกับเศษส่วนได้ จะต้องทำให้ส่วนเป็นยังไง ส่วนเท่ากันนะครับนั่นก็คือส่วน3นั่นเองเนาะก็จะได้8ส่วน3จาก2ทำไงให้เป็นส่วน3ครับ ก็แอบคูณ3ส่วน3เข้าไปใช่ไหมตรงนี้นะครับก็คือเอาด้านบนนะครับไปคูณกันเนาะด้านล่างจริงๆ2เนี่ยมันคือ2ส่วน1ใช่ไหม ดังนั้นก็จะกลายเป็น6ส่วนกับ3นั่นเองนะครับดังนั้น8ลบ6เหลือ2นะครับ3ส่วนเหมือนกันเนาะเราไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับไม่ต้องเอาจับไปลบกันเนาะดังนั้นนะครับเราก็ได้ว่าข้อนี้ตอบ2ส่วน3นั่นเองคือขอไข่นั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับจากสมการนะครับผม5บวกกับเศษส่วนก้อนใหญ่ๆนี้นะครับแล้วมีค่าเท่ากับ5จงหาค่า x นะครับทีนี้ อันดับแรกเราก็เหมือนเดิมนะครับลอกโจทย์มาก่อน ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่า นะครับมันเป็น5ไปบวกกับก้อนใหญ่ใช่ไหมครับดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือย้ายจากบวก5นี้นะครับไปไว้อีกฝั่งหนึ่งก่อนเนาะเพื่อที่จะพยายามกำจัดนะครับตัวเลขต่างๆให้ฝั่งนี้เหลือแต่ x นั่นเองใช่ไหมดังนั้นย้าย5จากบวกไปเป็นลบนะครับก็เหลือ3คูณอยู่กับ x ลบ6นะครับผมส่วน8 5ลบ5เหลืออะไรครับ เหลือ0นั่นเองใช่ไหมดังนั้นนะครับเราก็จะย้ายจากหาร8หรือส่วน8เนี่ยไปเป็นคูณใช่ไหมครับกลายเป็นคูณ8เนาะอย่างตัวนี้นะครับย้ายมาลบ5เลยได้เท่ากับ0นั่นเองดังนั้นตรงนี้นะครับ0คูณ8ไปแล้วเนาะ ฝั่งนี้ก็เหลือเพียงแค่ด้านบนใช่ไหมครับฝั่งนี้0คูณ8ได้0เหมือนเดิมใช่ไหมครับดังนั้นอันนี้นะครับ3มันเป็นตัวคูณอยู่ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะย้ายจากคูณไปเป็นอะไรครับ ไปเป็นหารหรือว่าไปเป็นส่วนนั่นเองใช่ไหม ดังนั้นก็จะได้เป็น0ส่วน3ซึ่งมีค่าเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ0นั่นเองนะครับดังนั้นตอนนี้เราจะเหลือเพียงแค่ว่า x ลบ6เท่ากับ0ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะย้ายจากลบ6ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นอะไร กลายเป็น6นั่นเองนะครับดังนั้นถามหาค่า x x มีค่าเท่ากับ6ก็ตอบ ข้อคอควายนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับถ้าต้องการแบ่งมะนาว270ผลออกเป็น2กองนะครับโดยให้กอง1มากกว่าอีกกอง1อยู่80ผลนะครับจะแบ่งได้กองละกี่ผลนะครับข้อนี้นะพี่มีวิธีการเช็คช้อยอยู่นะครับผม เพื่อนะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเขียนเป็นสมการเนาะถ้าหากว่าเราทำได้จริงๆใช่ไหมครับวิธีการคืออะไรโจทย์มันบอกมานะครับว่ามีมะนาวทั้งหมด270ใช่ไหมครับ และกอง1ต้องมากกว่านะครับหรือต่างกันเนี่ยอยู่80ผลใช่ไหมครับ ดังนั้นช้อยที่มันให้มาเนี่ยคือเป็นช้อยของ2กองใช่ไหมครับดังนั้นลองเอามาบวกกันแล้วก็ลองเอามาลบกันนะครับการเอามาบวกกันคืออะไรคือได้มะนาวทั้งหมดใช่ไหมครับการเอามาลบกันคืออะไรได้ผลต่างใช่ไหมครับ ทีนี้ตรงนี้นะครับพี่จะใช้สีแดงเป็นตัวบวกนะครับ อันนี้ก็บวกกันได้270ก็ถือว่าถูกอยู่นะครับทีนี้เอามาลบกัน190ลบกับ80เหลือ 110 ซึ่งมันไม่เท่ากับ 80 ใช่ไหมครับ ดังนั้นไม่ถูกนะครับข้อนี้ มาดูครับช้อยข้อ 2 อันนี้ก็รวมกันได้ 270 นะครับ ทีนี้อันนี้ลบกันนะครับ ก็จะได้เป็นอะไร 90 ใช่ไหมครับก็ยังไม่ถูกอยู่ดีใช่ไหมครับผมกอไก่ก็ยังไม่ถูก ขอไข่ก็ยังไม่ถูก มาดูคอควายครับ บวกกันข้อนี้ก็ได้ 270 เหมือนเดิมใช่ไหมครับผม ทีนี้ลองเอามาลบกันนะครับ 175 นะครับผม ลบกับ 95 เนี่ย จะได้เท่ากับเท่าไหร่ 80 นั่นเองใช่ไหมครับผมแสดงว่าตรงนี้นะครับผมมันตรงกันแล้วนะ มันตรงกันแล้วนะครับ ว่ารวมกันได้ 270 กับต่างกัน 80 ใช่ไหม ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองเช็คอีกข้อหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับบวกกันก็ได้ 270 นะครับ ในส่วนของตรงนี้ลบกันง่ายหน่อยก็จะได้ 70 แบบเห็นได้ชัดนะครับ แสดงว่าอะไร มีช้อยเดียวที่ตรงเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ตอบข้อคอควายนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับผมบอกว่าวันจันทร์เนี่ยใช้เงินไป 28.50 บาท วันอังคารใช้เงินไปมากกว่าวันจันทร์ 7.75 บาททีนี้มาเขียนเป็นแผนภาพดีกว่าเนาะครับไม่เชิงแผนภาพมากนะก็วันจันทร์นะครับผมเป็น 28.50 บาทนะครับผม วันอังคารนะครับผมใช้ไปมากกว่าวันจันทร์ใช่ไหมแสดงว่าต้องเอาวันจันทร์ ไปบวกกับ 7.75 ใช่ไหมครับผมเพื่อจะได้วันอังคารออกมาใช่ไหมบวกกันในที่นี้ก็ได้ 36.25 นะครับผมต่อมาวันพุธนะครับผมวันพุธบอกว่าใช้เงินน้อยกว่าวันอังคาร 25 สตางค์นะครับวันอังคารใช้ 36.25 บาทแสดงว่าวันพุธก็ใช้แค่ 36 บาทนั่นเองนะครับอันนี้จะดูง่ายหน่อยเนาะวันพฤหัสนะครับผมบอกว่าใช้เงินเป็นครึ่งหนึ่งของวันจันทร์นะครับก็เอาของวันจันทร์ก็คือ 28.50 ไปหาร 2 นะครับอันนี้ก็จะหารง่ายนะเหลือ 14.25 นั่นเองนะครับสุดท้ายวันศุกร์นะครับผมบอกว่าวันศุกร์เนี่ยใช้เงินเป็น 2 เท่าของวันอังคารใช่ไหมครับนั่นก็คือ 36.25 ไปคูณกับ 2 นั่นเองก็จะได้เป็น 72.50 นั่นเองนะครับทีนี้เขาถามว่าอะไรครับเขาถามว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ใช้เงินประมาณวันละเท่าไหร่คำว่าประมาณก็คล้ายๆกับเฉลี่ยใช่ไหมครับผมเพราะว่าอะไรมันบอกว่าตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยใช้เงินวันละเท่าไหร่นะครับมันใช้คำว่าประมาณวันละเท่าไหร่เนาะดังนั้นนะครับคำว่าประมาณตรงนี้นั่นก็คือเฉลี่ยนั่นเองเนาะการหาค่าเฉลี่ยนะครับก็คือเอาผลรวมทั้งหมดใช่ไหมครับผมไปหารกับจำนวนนะครับผม นะซึ่งผลรวมในที่นี้นะครับก็คือเอาจำนวนต่างๆนี้ครับมาบวกกันเนาะทั้ง 5จำนวนนี้นะครับ ลองบวกกันเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับผมพี่ก็จะบวกกันไว้นะก็จะได้ 187.50 นั่นเองนะครับแล้วทีนี้นะครับผมเมื่อเราบวกกันแล้วนะครับให้เอาไปหารกับอะไรนะ ไปหารกับจำนวนซึ่งในที่นี้มีทั้งหมด5จำนวนหรือ5วันนั่นเองใช่ไหมครับดังนั้นเราก็หารนะครับผม วิธีการหารเนาะก็น่าจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับการหารทศนิยมนะครับดังนั้นเราหารมาแล้วก็จะได้นะครับ 37.50 บาทนั่นเองดังนั้นก็ตอบข้อขอไข่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับไข่6ฟอง15บาทไข่เป็ด8ฟอง22บาทเนี่ยถ้าซื้ออย่างละ10ฟองนะครับจะต้อง นะครับจ่ายเงินไปเนี่ย500ด้วยจะต้องได้รับเงินทอนเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกนะครับในเมื่อมันบอกว่า ไก่นะครับผมขอเขียนแค่ไก่เนาะไข่ไก่6ฟองเนี่ย15บาท ใช่ไหมครับผมดังนั้นอยากทราบว่า1ฟองเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะครับในเมื่อจาก6ลงมาหา1ครับมันคือการหาร6ใช่ไหม ดังนั้น15นี้นะครับก็เอาไปหาร6ด้วยนะครับ ก็จะได้ว่า1ฟองนะครับราคา15ส่วน6บาทนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเป็ดนะครับผมไข่เป็ดเนาะ8ฟองนะครับ22บาท นะครับแล้วถ้า1ฟองล่ะ ก็จะต้องเอา22ไปหารกับ8ใช่ไหมครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ22ส่วน8นั่นเองเนาะทีนี้นะครับผมพี่อยากจะทราบว่าถ้าเราซื้อทั้ง2ฟอง2อย่างเนี่ยเป็นจำนวน10ฟองจะได้เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นนะก็ของไก่เนี่ย15ส่วน6นะครับไปคูณกับ10เนาะ ก็จะได้เป็นอะไรอันนี้นะครับจริงๆ2เอามาตัดกับ10ได้ใช่ไหมแล้วก็6นะครับก็ตัดกันอันนี้เหลือ3อันนี้เหลือ5ใช่ไหมครับตัดกันได้อีก3นะครับตัดแล้วเหลือ1 3ไปตัดกับ15เหลือ5นะครับดังนั้นข้างบนนะครับหรือราคาของไข่ไก่ก็จะเป็น25บาทนั่นเองนะครับสำหรับ10ฟองเนาะนะครับส่วนไข่เป็ดล่ะก็22ส่วน8นะครับไปคูณกับ10นะครับผมตัวนี้นะครับก็ตัด2ได้ใช่ไหม ขอตัดของ11แล้วกันนะตรงนี้เหลือ4นะครับตรงนี้ก็เหลือ11นี่ก็ตัดได้อีกนะครับ เหลือ2อันนี้ก็เหลือ5นะครับปรากฏว่าเรานะครับก็จะได้ด้านบนก็คือ11คูณ5เป็น55ส่วน2นะครับผมเอาไปหารเนาะก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ 27.50 ใช่ไหมครับผม แสดงว่าอะไรครับซื้อไข่ไก่ไป25บาทไข่เป็ดไป27บาท50นะครับรวมเป็นเงินเท่าไหร่ รวมเป็นเงิน ก็มาบวกกันก็ได้เป็น 52 บาท 50 นะครับผม ดังนั้นนะครับถ้าเราจ่ายเงินไป 500 บาท เราจะได้เงินทอนเท่าไหร่นะครับ เราก็เอา 500.00 นะครับผมมาตั้งลบกับ 52.50 นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมันลบกันไม่ได้เนาะเราก็เลยไปยืมมานะครับไปยืมตั้งแต่ 5 นะครับ เหลือ 4 อันนี้ก็เหลือ 9 เหลือ 9 อันนี้ก็เหลือ 10 นั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไร0ลบ0ได้ 0 ใช่ไหมครับ 10ลบ5ได้ 5 9ลบ2ได้ 7 9ลบ5ได้ 4 4 ตัวเดิมนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบ 447.50 นั่นเองนะครับ ข้ององูนั่นเองนะครับ และมาถึงข้อสุดท้ายนะครับผม ข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเศษส่วนซ้อนนั่นเองนะ เศษส่วนมันซ้อนกันอยู่อย่างนี้นะครับผมเราจะทำอย่างไรเนาะนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราหาเศษส่วนตัวหลักก่อน ตัวหลักคือตัวที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับผมมันเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับเอามาเขียนใหม่ก็จะเป็น5เศษ1ส่วน7บวกกับ8ส่วน21นะครับ ส่วนใหญ่ๆกับ1เศษ3ส่วน7ลบกับ1ส่วน21นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจัดการข้างบนกับข้างล่างให้เรียบร้อยก่อนแยกกันเนาะนะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับ เอาไปหาส่วนให้มันเท่ากันใช่ไหมครับผม จาก 7 นะครับ ก็ต้องคูณ 3 ให้เป็น 21 ใช่ไหมครับ ก็ได้กลายเป็น 3ส่วน21นะครับ ไปบวกกับ8ส่วน21แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นอะไร ได้เป็น5เศษ11ส่วนกับ21ใช่ไหมครับผม ด้านล่างนี้เหมือนกันนะครับ จาก1เศษ3ส่วน7ก็จะได้เป็น3 3เป็น9 7 3 21 ลบกับ1ส่วน21นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็จะเหลือ1เศษ8ส่วนกับ21ใช่ไหมครับดังนั้นตอนนี้นะครับผมเราก็จะได้เป็น5เศษ11ส่วน21ส่วนกับ1เศษ8ส่วน21ทีนี้นะครับเราเนี่ยจะตัดกันได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไม่มีจำนวนนับอยู่นี่ใช่ไหม เพราะจริงๆแล้วนะครับความหมายของตัวนี้คืออะไร5บวกกับ11ส่วน21ใช่ไหมข้างล่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันคือ1บวกกับ8ส่วน21ดังนั้นนะครับ ตรงนี้เราต้องจัดการให้มันเป็นเศษเกินก่อนเนาะ เอาไปคูณนะครับผม ก็จะกลายเป็น21คูณ5เป็น105บวกกับ11กลายเป็น116ส่วนกับ21นะครับ ส่วนใหญ่ๆกับ ขอย้ายนิดหนึ่งนะ ส่วนใหญ่ๆกับอะไรครับ21คูณ1เป็น21บวกกับอีก8เป็น29ส่วน21ใช่ไหมครับ ทีนี้นะครับเราก็เอาส่วนของด้านบนมาตัดกับส่วนของด้านบนนะครับ ส่วนของด้านล่างเราก็มาตัดกับส่วนของด้านล่างนะครับ เราก็จะได้เป็นตัดกันปุ๊บนะครับ จะเหลือเพียงแค่ 116 ส่วนกับ 29 นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราสังเกตเนาะ choice นะครับเป็นเลขคู่หมดเป็นจำนวนเต็มด้วยแล้วก็เป็นเลขคู่ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็มาดูนะครับว่างั้น 29 คูณอะไรได้ 116 หรือว่า ดูตัวท้ายก็ได้นะครับว่า 9 คูณอะไรถึงได้ 6 เนาะ9คูณ2เนี่ยได้ 8 ใช่ไหมครับได้ 18 9คูณ4ได้6ได้ 36 9คูณ6ได้ 54 ลงท้ายด้วย 4 ก็ไม่ใช่9คูณ8เป็น 72 ลงท้ายด้วย 2 ก็ไม่ใช่ ดังนั้นมีข้อเดียวนะครับก็คือข้อ 4 นั่นเองเนาะหรือว่าถ้าเราไม่ชัวร์นะครับผมเราก็ลองไล่แม่สูตรคูณก็ได้นะครับว่า 29 คูณอะไรได้ 116 นั่นเองนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ทำถูกหรือเปล่า 2 ข้อที่ลงไปให้นะครับ ยังไงนะครับเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมก็คืออาทิตย์หน้านั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ